สวัสดีค่ะ วันนี้วันดีๆของคุณ ค่ะ เราจะมาดูกันว่าวันดีๆของคุณจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่น เราจะมาดูพลังงานของพวกคุณกันก่อนนะคะ ว่าเป็นพลังงานอย่างไร เกิดเจออะไรกันมาบ้างนะ เอามาดูกันค่ะ วันนี้วันดีๆของคุณ จะเป็นอย่างไรค่ะ มาดูกัน ใบแรก พลังงานที่ทำงานมาอย่างหนักค่ะ หนักมาก และก็ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วด้วย งานที่คุณทำ คุณกำลังจะได้เห็นผลผลิตของการทำงานของคุณ คุณจะได้ เอ่อ ขอโทษค่ะ คุณจะได้เห็น ผลเม็ดผลกำไรของคุณ ผลงานของคุณกำลังจะออกมา ให้ผู้คนได้เห็นนะคะ คนที่ทำงานและมุ่งมั่นในการทำงาน อ่ะ แล้วเรามาดูกันว่า วันดีๆของคุณ ที่คนขยันทำงานมุ่งมั่นทำงานเนี่ย จะเป็นอย่างไร มาค่ะ มาดูกัน อ๋อ หนึ่งดาบ เห็นไหมคะ หลังจากที่คุณได้ทำงานหนักมาแล้ว อย่างหนักมาแล้ว สิ่งที่คุณจะทำต่อไปก็คือ คุณจะมีการตัดสินใจค่ะ วันนี้คุณจะมีการตัดสินใจในสิ่งดีๆ เรื่องอะไรคะ คุณจะตัดสินใจเรื่องอะไรคะ โอ้โห my god การตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ ในวันนี้ จะนำพาความสุข ความสดชื่น ความอุดมสมบูรณ์มาให้คุณค่ะ งานหนักของคุณเห็นผลแล้วจริงๆเลย เห็นไหมคะ The Sun My goodness โชคดีมากค่ะ วันนี้วันที่ดีๆของคุณก็คือจะเป็นวันที่สดใสสดชื่น มีความสุข การงานผ่านไปได้ด้วยดี การงานจบด้วยดี ความรักความสัมพันธ์ทุกเรื่องวันนี้แฮปปี้มาก very happy เลยค่ะ และคุณจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญ และการตัดสินใจครั้งนี้จะนำพาความอุดมสมบูรณ์มาให้กับคุณ คุณโชคดีมากค่ะ และพบกันใหม่นะคะ วันนี้วันดีๆของคุณมากๆเลย